เขาเรียกลิงอะไรนะโมเสส มาโมเสส พอแล้วน้องหนาวไม่หนาวค่ะมันชอบจังชอบ ปิด
โอ้น้องหนาวแล้วน้องหนาวแล้ว
ตู้ไว้ด้วยจ้ะ อ่ะ
พี่จุ๋มเดี๋ยวดูหน้ามันฟินนะ เดี๋ยวดูนะ
ฟันแหลมมาก อะไรขนาดนั้น ฟินฟิน จังฟิน
ถือหน้าเหรอคะถือหน้าเหรอคะ โอ้โอ้น้องเข้าจมูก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 น้อง
จุ่มก็งัว
โอ้
อ่ะหายยังคะ
น้องหนาวแล้วโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
โมเสสค่ะ ลิงค่ะ ระวังนิ้วด้วยนะคะคุณแก้ม
เราต้องทำใจแล้วถ้าเราจะ อาบมันอะ
ตัวที่มีกรงอยู่ข้างหลัง
จ้าจ้า จ้าจ้า อ๋อจ้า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 คนสวย
คุณเก่งบอกว่ายายจุ๋มเอาจังไปอาบน้ำในห้องน้ำฉัน กลิ่นไม่ต้องพูดถึงค่ะยายเก่ง เดี๋ยวมันก็หายไป
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวฉันล้างให้กลิ่นมันออกระวังหลุดนะ
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษโอ๊ยขอโทษ
ใช่จังฟินค่ะ
จ้า อะไรเหรอคะคนสวย
โอ้น้องหนาวเหรอลูกน้องโกรธแม่เหรอ อ่ะพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วคุณบุ๋ม จังน่ารักจังเลย
เก่งมากเลยเนี่ย เก่งมากเลย เก่งมาก
ไม่กินค่ะวันนี้ไม่มีเวลาเลยค่ะไม่มีเวลาทำอะไรทั้งนั้นเลย
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่ะ
ระวังเปียกน้ำ
อืม
เก่งมากเลยคุณบุ๋ม <laughs> ไม่ใช่อีจัง คนที่เก่งคือคุณบุ๋ม
เก่งจัง
ให้พี่จุ๋มเช็ดตัวหนองโอ้โห
เก่งจัง
คุณพระ
เก่ง
คุณบุ๋มเก่งจังเลย
โอ้เก่งจังเลยน้องสวย
เป็นดิงนะคะโมโมเสสมาโมเสสนะคะอ่ะถือเดี๋ยวกันไกรสีเหลืองเดี๋ยวไปเอาให้
เอา กรรไกรตัดเล็บมา
ไหนคะน้องสวย
กันไกรสีเหลืองนี้นะ
น้องสวยแค่ไหนเนี่ยแม่ดูสิ
ถือเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อยู่กับคุณบุ๋มไปก่อนได้ปะดัก
ต้องเอาที่ตั้งเอาตั้งตรงนี้ก็ได้
จะเห็นไหม เออ ไปไกลเจ็บแล้วปัดได้หมาเนาะ
กรรไกรตัดเล็บคน
เอ้านี่เหรอทีนี้
เอาของหนูก็ได้
อยู่ก็ไหน โต๊ะพี่เก่งปะ ระวังโป๊นะคุณ
หายยังคะอารมณ์ดียังคะ น้องอารมณ์ดียังน้องหนาวเหรอ ว่าพี่จังหนาวเดี๋ยวให้เขาไปล้างกรงให้ก่อนได้ไหม ให้เขาล้างกรงให้ก่อนได้ไหม ได้ไหมอีไหนเขาดูฟันหน่อยเอ๊ะฟันสวยจังเลยอันนี้ฟันสวยจังเลย ฟันน้องสวยคนสวยคนสวยยังไงก็เป็นคนสวย ใช่ไหมคะ คนสวยยังไงก็ต้องเป็นคนสวยอยู่วันยังค่ำชอบไปชม ชอบไปชม มีไหม พี่เจอมันกันหนู มีตัง ไม่โกรธไม่โกรธเอาให้เสร็จก่อนไม่โกรธกันเราไม่โกรธกัน เดี๋ยวจะแห้งแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็แห้งแล้ว อารมณ์ไม่ดีเลยใช่ไหมอุตส่าห์ให้จับตัวปุ๊บก็จับอาบน้ำอารมณ์ไม่ดีเลยเล็บยาวมากลูกเดี๋ยวตัดเล็บนิดนึง ได้ไหมคะ ขอตัดเล็บนิดนึงได้ไหมคะ ได้ไหมคะน้องไม่กัดแม่จริงอะ ใช่ไหม มันไม่กัดจริงพี่จุก ถ้ากัดจริงไม่เป็นแบบนี้
หาไม่เจอ หาพี่เก่งก็ไม่เห็น
งั้นเอาของหมาก็ได้มา
พี่เก่ง ห้องมาไหม มาอีกสองคนเนี่ย
อยากกินอะไรไหม อยากกินอะไรไหม